มีธรรมภาษิต ที่ปรากฏใน อสัมปสาทนชาดกความว่า ไมตรีของผู้ใดผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นคนพาล ย่อมเป็นโทษ และก่อให้เกิดความแตกร้าวกันได้ เพราะไม่รับของไว้ เพราะฉะนั้น เราจึงรับเอาข้าวลีบไว้ เพราะคำนึงถึงว่า ไมตรีของเรา อย่าได้แตกร้าวกันเลย ขอให้ไมตรีของเรานี้ ดำรงยั่งยืนต่อไปเถิด ธรรมภาษิต ที่หลวงพ่อยกขึ้นมากล่าวอ้างเป็นอุเทศนี้ มีความหมายลึกซึ้งทีเดียวนะจ๊ะ เพราะว่าการจะแสวงหาไมตรี จากใครสักคนหนึ่ง ซึ่งหวังจะเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุข คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน หรือนับถือกัน ชนิดเป็นเพื่อนแท้จนตลอดชีวิตนั้น ไม่ใช่สิ่งที่จะทำได้ง่ายๆแต่เฉพาะการที่ต้องมีไมตรีจิตกับคนอกตัญญู เห็นแก่ลาภ มีความโลภอยู่เป็นนิจ จะคบหากับใครก็หวังผลประโยชน์เป็นที่ตั้ง หากใครต้องไปสมาคมกับบุคคลเช่นนี้ ก็ต้องเตรียมทำใจเอาไว้ เหมือนดังเรื่องที่หลวงพ่อ จะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะจ๊ะ เรื่องก็มีอยู่ว่า ในอดีตกาล พระราชาพระองค์หนึ่ง เสวยราชสมบัติ อยู่ในเมืองราชคฤห์ในแคว้นมคธ ชาตินั้นพระโพธิสัตว์ เสวยพระชาติเป็นเศรษฐี มีสมบัติแปดสิบโกฏ และทางด้านเมืองพาราณสี ก็มีเศรษฐีที่มีสมบัติแปดสิบโกฏเช่นกัน ชื่อว่าปิริยะเศรษฐี เศรษฐีทั้งสองเป็นสหายรัก ต่อมาปิริยะเศรษฐี เกิดประสบปัญหาทางธุรกิจ ตั้งแต่น้ำท่วมเรือกสวนไร่นา สินค้าที่เคยขายได้ดี ก็ถูกโกงและประสบภาวะขาดทุน ถึงกับสิ้นเนื้อประดาตัว กลายเป็นคนขัดสนไร้ที่พึ่ง เขาจึงชวนภรรยา เดินทางหมายจะไปพึ่งพิงพระโพธิสัตว์ โดยได้ออกจากเมืองพาราณสี มุ่งหน้าไปสู่เมืองราชคฤห์ ด้วยเท้าเปล่า จนถึงนิเวศของพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์เห็นเพื่อนเก่ามาเยี่ยม ก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ให้ที่พำนักอยู่สองสามวัน จึงกระทั่งหาย จากความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า จากนั้นก็ถามเพื่อนว่า เพื่อนรัก ท่านอุตส่าห์เดินทางไกลมาเยี่ยมเรา เรารู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง ท่านมีอะไรที่จะให้เราช่วยเหลือหรือไม่ ปิริยะ ตอบว่า เพื่อน ภัยได้บังเกิดขึ้นกับข้าพเจ้าแล้ว ถึงขั้นสิ้นเนื้อประดาตัวทีเดียว ท่านช่วยสงเคราะห์ข้าพเจ้าด้วยเถิด พระโพธิสัตว์ เป็นผู้เปี่ยมล้นด้วยมหากรุณาอยู่แล้ว อีกทั้งมีอัธยาศัย เป็นคนใจกว้าง ชอบเสียสละแบ่งปัน จึงบอกเพื่อนให้เบาใจว่า อย่ากังวลไปเลย เราทั้งสองน่ะเป็นเพื่อนกัน มีสุขร่วมเสพ ทุกข์ของเพื่อน ก็เหมือนกับทุกข์ของเรา ฉะนั้นเราจะช่วยท่านเอง ว่าแล้วก็สั่งให้เปิดเรือนคลัง แบ่งทรัพย์สมบัติให้กึ่งหนึ่ง คือ สี่สิบโกฏ และยังแบ่งครึ่งอสังหาริมทรัพย์ ที่เป็นที่ดิน เรือกสวนไร่นาให้อีก โดยไม่รู้สึกเสียดายทรัพย์เลย ปิริยะเศรษฐีก็ขนสมบัติ กลับไปพระนครพาราณสี ตั้งหลักฐานได้เหมือนเดิม ในเวลาต่อมา ภัยทางเศรษฐกิจ เช่นเดียวกันนั้น ก็เกิดขึ้นกับพระโพธิสัตว์บ้าง ท่านจึงคิดถึงปิริยะเศรษฐี ผู้เป็นสหาย ที่ตนเองเคยให้การอุปการะเอาไว้ แล้วท่านก็เดินทางไปขอความช่วยเหลือ จากเพื่อนคนนี้ จนลุถึงเมืองพาราณสี เมื่อเดินทางไปถึงประตูเมือง พระโพธิสัตว์ก็ได้บอกภรรยา ให้รออยู่ที่ศาลาพักริมทางก่อน ส่วนตัวท่านเองจะล่วงหน้า ไปหาปิริยะเศรษฐีก่อน และจะให้คนนำยานพาหนะชั้นดีมารับ มาบอกภรรยาเสร็จแล้วก็มุ่ง เดินเข้าไปที่บ้านของปิริยะเศรษฐี ครั้นไปถึงประตูบ้าน ก็ฝากคนรับใช้ให้ไปบอกเจ้านายว่า มีสหายจากเมืองราชคฤห์มาเยี่ยม ปิริยะเศรษฐีให้คนมาเชื้อเชิญ ครั้นเห็นว่าโพธิสัตว์ มีเนื้อตัวมอมแมม เพราะเดินทางรอนแรมมาแต่ไกล ก็รู้ได้ทันที ว่ากำลังตกที่นั่งลำบาก คงจะมาขอความช่วยเหลือจากเราเป็นแน่ จึงไม่แสดงการปิติยินดีหรือแสดงการต้อนรับ ต่อการมาของพระโพธิสัตว์แต่อย่างใด เพราะเกรงว่าพระโพธิสัตว์ จะมาขอความช่วยเหลือ แถมยังชิงบอกก่อนว่า ให้ไปพักอาศัยอยู่ที่ศาลานอกเมือง และอย่ากลับมาหาอีก พร้อมกันนั้นก็สั่งข้าทาสไอ้ตวงข้าวลีบ สี่ทนานให้ไป พระโพธิสัตว์ คิดว่า ผู้นี้เป็นอสัตตบุรุษ ได้ทรัพย์สี่สิบโกฏจากเรา บัดนี้ สั่งให้เอาข้าวลีบสี่ทนานมาให้เรา คนผู้นี้เป็นคนเนรคุณ ประทุษร้ายมิตร แต่เราไม่รับข้าวลีบสี่ทนานที่เขาให้ ก็จะเป็นการทำลายมิตรภาพ ผู้ที่ไม่ยอมรับสิ่งของแม้เล็กน้อยด้วยมิตรไมตรี ย่อมทำให้มิตรภาพเสื่อมสลายไป แต่ถ้าเรารับข้าวลีบที่เขาให้ ก็จะดำรงมิตรภาพไว้ได้ ว่าแล้วก็รับห่อข้าวลีบสี่ทนานนั้น แล้วเดินลงจากปราสาท กลับไปหาภรรยา ภรรยาก็ไต่ถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด นางรับฟังแล้ว ก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก จึงร้องไห้ ยิ่งมาเห็นข้าวลีบสี่ทนาน ก็ยิ่งรู้สึกสลดหดหู่ใจ ได้แต่รำพึงว่า เราเคยแบ่งทรัพย์ให้เขาไปตั้งสี่สิบโกฏ การตอบแทนด้วยข้าวลีบสี่ธนานี้ ไม่สมควรแก่เราเลย พระโพธิสัตว์ก็ได้กล่าวว่า สิ่งใดที่ให้แล้วไม่ควรเสียดาย และก็ไม่ควรไปทวงคืน เพราะของที่ให้ไปแล้ว ก็ถือว่าเป็นทานที่ได้ทำไว้ดีแล้ว ส่วนปิริยะเศรษฐี จะกระทำกับเราอย่างไร เราก็ไม่ควรทำให้เสียไมตรี เพราะถ้าไม่มีเยื่อใย ที่จะรับของจากเขาไว้เลย ความเป็นเพื่อนกันก็ย่อมขาดสะบั้นลง ในขณะนั้น ข้าทาสคนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ที่พระโพธิสัตว์ มอบให้ปิริยะเศรษฐี เดินผ่านมาทางประตูศาลาพอดี และก็ได้ยินเสียงร้องไห้ จึงเข้าไปไต่ถาม ครั้นพอเห็นเข้า ก็จำได้ว่าเป็นเจ้านายเก่า จึงหมอบลงแทบเท้า และช่วยปลอบโยนนายหญิง และเชื้อเชิญให้ไปพำนักอยู่ที่บ้านของตน ให้อาบน้ำหอม ให้บริโภคอาหารอันประณีต แล้วก็เรียกพวกทาสที่เหลือ มาแสดงความเคารพและคอยอุปถากดูแลเป็นอย่างดี วันรุ่งขึ้น ทาสทั้งหมดรวมตัวกัน เดินทางไปที่ท้องพระลานหลวง เพื่อขอความเป็นธรรมให้กับพระโพธิสัตว์ พระราชาทรงรับสั่งให้เรียกปิริยะเศรษฐีมาเข้าเฝ้า ตรัสถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด จากนั้น ก็ทรงวินิจฉัยให้ราชบุรุษ ไปยึดเอาทรัพย์ของปิริยะเศรษฐี และนำมามอบคืน ให้แก่พระโพธิสัตว์ตามเดิม แต่พระโพธิสัตว์ เห็นแก่ความเป็นเพื่อน จึงกราบทูลขอสมบัติเพียงครึ่งเดียว พระราชาทรงเห็นแก่ความเป็นผู้มีจิตใจงดงามของพระโพธิสัตว์ จึงได้ทรงอนุโลมตามคำขอร้องทุกอย่าง จากนั้นพระโพธิสัตว์ ก็พาภรรยากลับบ้าน ไปประกอบสัมมาอาชีพ และตั้งใจบริจาคทาน แก่คนตกทุกข์ได้ยากจนตลอดชีวิต เมื่อละโลกแล้วก็ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ เห็นไหมจ๊ะ ว่าการจะหาความจริงใจและมิตรภาพที่ยั่งยืน จากคนอกตัญญูนั้นเป็นไปได้ยาก ผู้รู้ถึงสอนเอาไว้ว่า ถ้าใครจะพึงให้สมบัติในแผ่นดินทั้งหมด แก่คนอกตัญญู ก็ไม่สามารถ ทำให้เขาพอใจได้เลย มีแต่ต้องพบกับความเสื่อมเสีย ร่ำไป ซึ่งในบางครั้ง ถ้าเพื่อเราประพฤติผิดพลาดไปบ้าง ก็ต้องรู้จักให้อภัย และให้โอกาสเขานะจ๊ะ ไม่ควรไปซ้ำเติม ส่วนตัวเรานั้น ก็ต้องพัฒนาคุณธรรม ทั้งภายนอกภายใน ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ให้มีความซื่อสัตย์จริงใจ ไม่ประทุษร้ายมิตร เป็นมิตรแท้กับทุกๆคน อานิสงส์นี้ก็จะทำให้ เรามีเพื่อนพ้องบริวารที่จริงใจ ซื่อสัตย์ อยู่ในโอวาท และคอยสนับสนุนเราทุกอย่าง ทั้งทางโลกและทางธรรม ดังนั้น ให้รู้จักเลือกคบคน ให้คบแต่บัณฑิตนักปราชญ์ผู้มีศีลมีธรรม เพื่อคุณธรรมภายในของเราจะได้เจริญยิ่งขึ้น กระทั่งเข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน และก็หมั่นฝึกฝนอบรมตนเอง ให้เป็นผู้นำบุญ ยอดนักสร้างบารมี เป็นยอดกัลยาณมิตร ผู้เปี่ยมล้นด้วยคุณธรรมกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัย แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์